นี่ครับก็ เป็นโลโฟครับ มาเจอแบบนี้ก็เลยอยากจะให้ ความเข้าใจกับโลโฟมากขึ้นนะครับโลโฟเป็นไม้ชนิดหัวนะครับผมว่านะ ในความคิดของผมมันเหมือนเป็นหัวน่ะ หัวแล้วก็รากเขายาวมาก รากยาวมากนะครับ ถ้าเป็นไม้ผมนะครับเป็นผมว่าถ้าเมล็ดที่มันงอกแบบทำยังไงก็ได้ให้มันงอกธรรมชาติได้แล้วก็ไม่ต้องย้ายมันนะครับ ไม้โลโฟตัวนี้เป็นไม้ที่แข็งแรงเลย นะครับความเข้าใจครับแต่มันยากมาก มันมีความยากเพราะอุณหภูมิร้อนไม่เหมาะสมอะไรเนี่ยมันจะงอก ยากมากนะครับ คือไม้โลโฟนะครับ มีเสน่ห์มากนะครับผมชอบนะครับชอบมากแต่ว่า เลี้ยงให้สวยเขาบอกว่าเลี้ยงมันเลี้ยงยาก เลี้ยงให้สวยให้เลี้ยงยากแต่เลี้ยงให้รอด ให้มันรอดก็ยากนะอ่า เท่าๆกันอืม นี่นี่ครับผมจะให้ดูดูที่ อ่านี่ครับนี่เมล็ดที่เขาหล่นร่วงหล่นมานะครับจากสิบเมล็ด ได้งอกแค่ต้นเดียวต้นนี้นะครับนะฮะ นะฮะ อันนี้นี่นี่ ไม่มีตำหนิเลยนะครับพี่ไม่มีเลยไม่มีเน่าไม่มีตายนี่คือรากของเขานี่ห้ามขุดนะครับไม้พวกนี้ผมว่าการที่มันอยู่อย่างนี้แล้ว ห้ามย้ายดีกว่านะครับกระบองเพชรกลางแจ้งไม่อยากจะย้ายเลยนะครับ ย้ายบ่อยยิ่งมีเสี่ยงเสี่ยงมากนะครับกระบองเพชรกลางแจ้งที่ ทำแบบนี้นะครับ มีตายไหมตายครับ ไม่ไม่ได้บอกว่าไม่ตายนะครับตายนะครับตายตายเยอะด้วยนะครับ เพราะหนึ่งความร้อนร้อนแบบเราอยู่ในโรงเรือนแล้วมาย้ายมาที่นี่มันร้อนร้อนจนแบบ เขา อุณหภูมิในตัวของเขาอาจจะปรับไม่ได้ฮะ บางครั้งว่าเน่าไหมบางทีผมว่าไม่ได้รดน้ำบางผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันคือมันจะเน่าแบบเหมือนตัวมันร้อนร้อนจนแบบ ร่างกายเขารับไม่ได้ครับมันก็เลยเน่า แต่อีกตัวหนึ่งถ้ามันถ้าเนี่ยผมปลูกเดาปลูกนะครับนี่คือเดาปลูกไปเลยนะครับว่าตรงนี้มีหินเยอะผมปลูก ปลูกไว้นะครับเพราะว่าการดวงการโชคดี อาจผมจะอาจจะโชคดีก็ได้ ว่าปลูกแล้วมันรอด อ่า ทำไม บางคนปลูกกลางแจ้งแล้วมันตาย โลกับโลโฟนี่ครับว่าจะตายแต่เขาก็มีแผลเห็นไหมครับถ้าเป็นแผลนี้คือชัวร์รอด คือเขาหายแล้วครับนี่คือเขาหายแล้ว เขาหายแล้วว่าจะเน่าก็ไม่เน่าถ้าเป็นแผลแบบนี้คือหายแล้วนะครับไม่มีปัญหานะครับ รากโลโฟเยอะไหมเยอะครับ ถ้าเป็นกระบองเพชรกลางแจ้งถ้าเป็นไม้เมล็ดนะครับ เยอะครับ แนะนำครับถ้าเป็นไม้ตระกูลพวกนี้ขอให้เป็นไม้เมล็ดดีกว่านะครับ ถ้าเป็นไม้ปักชำก็ไม่ค่อย ไม่ เพราะว่ารากเขา ไอตัวรากแก้วมันไม่มีนะครับถ้าพวกนี้มันเป็นรากแก้วแล้วมัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันดึงไปหาน้ำใต้ลึกๆได้ความชื้นมันได้หาความชื้นข้างล่างได้นะครับ ถ้ามีรากแก้วนะเป็นไม้ที่ปลูกกลางแจ้งแบบ เขาเรียกว่าของผมปลูกแบบโสตายปลูกแบบไม่ได้รดน้ำมาตัวนี้ก็คือจะเข้าสองเดือนแต่ยังไม่ถึงสองเดือนนะครับ หญ้าผมจะตายแล้วนะครับดูสภาพไม่ได้รดน้ำหญ้าแห้งแล้วนะครับแต่กระบองเพชรของผมยังอยู่ครับ นี่ นี่คือแต่บางตัว ตายนะครับเพราะว่าผมมาปลูกในช่วงฝนหมดอ่าบางคนเขาว่าโอ๊ยฝนไม่มีมาปลูก อ่านั่นนะครับคุณต้องรดน้ำครับ ถ้าไม่รดน้ำแบบผมนะครับตายเพราะว่า เขาปรับไม่ได้อุณหภูมิดินมันร้อนเกินฮะ ตายครับ นี่ก็เป็นความเข้าใจของผมนะครับ ไม่รู้พี่ๆหรือคนที่เขาเลี้ยงมาก่อนว่ายังไงครับแต่เป็นความเข้าใจที่ผม เข้าใจในกระบองเพชรกลางแจ้งที่ไม่ต้องรดน้ำครับ นี่คือโลโฟครับให้ดูนะครับว่าโลโฟตัวนี้ดอกสีชมพูนะครับผมก็ชื่อมันมีเยอะนะครับตัวนี้มันของผมอาจจะมีอยู่ประมาณสามสายพันธุ์ของโลโฟที่นี่นะครับ ตัวนี้โลโฟดอกชมพูซื้อมาแพงครับอีตัวนี้แพงอยู่โตช้าแต่คุ้มค่ามาลงดินสองปีจะเข้าสามปีไม่มีปัญหาแล้วก็โต มีต้นนี้ครับ แล้วก็มามีต้นนี้อ่าซื้อช่วงกำลังฮิตฮอตช่วง ต้นละ สามพัน สี่พัน ต้นช่วงนั้นแต่เป็นพวกไม้พวกนี้มันจะเป็นไม้ที่ดอกสีออกขาว อาจจะไม่แพงแต่ในยุคนั้นก็ เอาการอยู่ครับดอกขาวก็แพงเหมือนกันนะครับอืมนะฮะ ซื้อมา อันนี้ก็มีเพาะเพาะเองบ้างก็มีบางบางส่วนก็เอามาปลูกบนกันแต่ว่าโตโตไหมมันก็มีปีนี้โตขึ้นมาแล้วก็ลอยลอยนี่ครับดูดู เสน่ห์ของเขาผมชอบตรงนี้ครับตรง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 นี้นะฮะ มันจะเป็นแบบ อะไรฮะตะปุ่มตะป่ำนะนี่ครับมันได้แดดเต็มที่ผิวผิวของผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ได้ perfect แต่ว่า ฟ้าฟ้าแน่ครับ เหมือนโลโฟอ่ะแบบอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะความสวยอ่ะให้ให้คะแนนตรงนี้นะครับ คือไม้ตัวนี้ฮะถ้ารากเข้าไปเจอกับดินเหนียวแล้วก็เน่าเลยนะครับพี่เน่าครับเพราะว่าความชื้นมันไม่แห้งสักทีไอ้อยู่ข้างล่าง มีนะครับตัวนี้ก็รอดมาแบบนี้ก็ถือว่าดีใจมากแล้วก็ไม่ย้ายครับปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ปล่อยให้มันอย่างนี้นะฮะ นี่อีกสายพันธุ์หนึ่ง สายพันธุ์นี้ฮะสายพันธุ์ที่มันแตกเป็นกอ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 แบบ ระยิบระยับเนี่ยฮะ ปลูกในกระถางผมไม่โต ไม่รู้ผมอาจจะไม่รู้เทคนิคปลูกครับผมมาที่นี่ดู โตแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วครับโลโฟของผม ต้นเล็กๆมาเจอขนาดนี้ก็ดีใจแล้ว ดีใจฮะ นี่ฮะ เน่าว่าจะเน่าปีที่สองมาฟื้นครับหน่อขึ้นมาใหม่ครับ นี่ครับ ตัดชำแล้วตัดอีกตัดชำไปปักชำไม้พวกนี้จะเป็นไม้เมล็ดนะครับ แล้วผมจะเอากิ่งไปปักชำปักชำตายหมดครับ ตายถ้ามาปลูกกลางแจ้งโลโฟ เป็นไม้กราฟไม่แนะนำนะครับ ไม่แนะนำเลยครับ ฮะเราจะมาดูโซนที่ผมปลูกแบบ โลโฟครับ เดี๋ยวจะพาโลดูโลโฟอีกที่หนึ่ง อ่ะเดินมานะครับ นี่ครับ อากาเว่อากาเว่ก็ตายแต่มีหน่อขึ้นแทนต้นแม่อากาเว่ อ่าเราจะพาดูตัวนี้ ตัวนี้ผมปลูกมานี่ก็นี่ฮะดูดูเลยครับ ดูอ่ะดูเลยครับ ดูมีหนอนกิน มีหนอนกินไม้กินฮะ กินไม่หมดหรอกครับ ผม กินไปก็อย่าให้เป็นเน่าก็พอครับ นี่นี่นี่ครับ รอดครับรอด ดูรากครับ ดูรากของเขา ดูรากที่โดนหินแบบน้ำมันไหล ตัวนี้จะไม่รอดนะฮะ ถ้าเป็นตัวนี้นะ ถ้าไอตัวนี้จะรอดไหม ผมว่าไม่รอด ตัวนี้ผมก็ หนึ่งปี เป็นหนึ่งปี ปีแบบว่า ปี น้ำฝนสองครั้งอะ มีน้ำฝนสอง นี่ครับ ดูนะครับ กล้องอาจจะสั่นถ่ายก็นิ่มครับ นิ่มมาก เหลือง ผมจะลองแก้ปัญหาเอาน้ำมาให้มันกินดู ไม่ลดนะครับ ไม่ลดน้ำครับนี่แก้ปัญหาเอาน้ำมาดู ถ้าน้ำลดปุ๊บเน่าแบงว่าตายแน่นอน เด็ดขาด นี่คือโลโฟที่ ที่ที่ผมแบบว่า ผมจะไม่ย้ายมันไม่เหมาะหรอกครับตรงเนี้ย อาจจะมองต้นมันเล็ก มันที่จริง ไม่เหมาะที่จะปลูกตรงนี้ แต่ว่ามันรอดผมก็เลยปล่อยดีกว่า ปล่อยไว้เลย นี่ฮะ ฮะนี่ก็เป็นรวมๆที่ผมปลูกแบบปนกันไปเลยนะครับ มีทั้ง นกฮูกแอตโต ผมปลูกไซส์เล็กเลยนะครับ ตัวนี้ไซส์เล็ก นกฮูกถ้าได้ดินแบบลักษณะนี้นะครับ ผมว่ามันโตแล้วสวย มีความโต โตแบบต่อเนื่องแบบไม่ชะงักครับ นกฮูกนะครับ นี่ฮะ มีเขาเรียกว่าคามิเน่มาติดมันด้วย หลงเหลือมานะครับ มันหลงเหลือมา คามิเน่นี่ก็ ไม้ชำนี่ทำยากฮะ ไม้ชำ ยากยาก การกินอาหารไม่ค่อยเก่งนะครับ ไม้ตัดชำไม้กราบอ่าพูดง่ายๆครับ ไม่ไม่โลกสวยครับ เอาต้องเอาความจริงครับ ทำมาครับ แต่ว่าถ้าเป็นไม้เมล็ดค่อนข้างที่จะ อ่าการลงดินผมจะบอกเลยนะครับ ไม้เมล็ด ถ้าจะแต่งรากแต่งปลายนิดเดียว ปลายรากนิดนึง แค่นั้นจบ แค่นั้นจบครับ ไม่ต้องตัดจำไม่ต้องตัดให้มันแตกกระจายไม่เอานะครับ ให้มีรากแก้ว ให้มีรากแก้วอยู่นะครับ นี่ครับเป็นไม้ที่เป็นไม้เมล็ดนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะครับ ตัวนี้เป็น ดอกสีเหลืองเขาเรียกว่าแมมมิลาเลียไอตัว ไอตัวหนาอายน้ำตะขอดอกเหลืองนะครับ เป็นไม้เมล็ดนะเนี่ย ไม้มันไม้เมล็ดครับ ตัวนี้เป็นไม้เมล็ดและก็ไม้ปักชำ การ รอดตายครับสองตัวนี้ทำได้ ตัวนี้ทำได้ ชำ ผมชำตัวนี้ผมจะเด็ดหน่อวางเลยนะครับ ที่นี่ผมจะเด็ดหน่อวางตัวนี้เห็นไหมครับ ผมเด็ดหน่อวางครับ อ่า ผิวอาจจะ ไม่เขียวครับ แต่ผมชอบผิวแบบนี้ครับ ผมชอบผิวแบบนี้ ผมไม่รู้นะว่าธรรมชาติจริงๆ ผิวมันเป็นยังไงของดอกสีเหลืองนะครับ ผมว่า ผมว่าชอบชอบหนามหนามเขาหนามเขาจะมีแบบ เสน่ห์มากที่มันมีโดนแดดนะครับ ผมไปเห็นของเพื่อนอยู่ในกระถางนะครับ ปลูกไว้ในร่มนะครับ หนามเขาคนละสีนะครับผม หนามสีเขาจะไม่เข้มขนาดนี้นะครับ ฮะหนามก็เข้มมากนะครับ นี่นี่นี่ครับหนามตะขอดอกเหลือง แล้วก็ฟอร์มเขา ฟอร์มเขาสวยมาก บอกเลยว่าฟอร์มเขาสวยจริงๆครับ ถ้าอยู่ในกระถางในร่มนะ มันจะขึ้น มันจะขึ้นเป็น กอแบบอย่างนี้ กอแบบที่มันติดติดกันนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเป็น มันจะเป็นต้นใครต้นมันเลยนะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับ นะฮะดูดูซูมฮะมันจะเป็นกอแบบต้นใครต้นมันเลยนะฮะเห็นไหมครับ กองเขา เขาจะกระจายออกข้างๆนะครับเขากระจายออกข้างๆเลยนะฮะแต่ละต้นนะฮะดู ดูดูนี่เขาแตกกอฮะ นะฮะตัวนี้ผมปลูกเริ่มต้นฮะได้ประมาณสามปีแล้วนะเข้าสามปี ตัวนี้แล้วก็เอามาตัวนี้อีกน้องเขามีแค่ต้นเดียวมาแตกกอที่นี่หมด อยู่สองปีแล้ว แต่ โตมันจะโตค่อนข้างที่จะไม่ยืด มันจะโตแบบอ้วนๆแบบนี้แล้วหนามเขาจะสวยดอกใหญ่มาก นี่เสน่ห์ไม้บ้านๆแต่ว่าถ้าอยู่กับ อุณหภูมิอยู่อะไรที่เขาเหมาะสม ผมว่ามัน perfect มันสวยนะฮะ สวยมาก นั่งดูผมว่าผมนั่งดูไอ้ตัวเนี้ยทั้งวันได้ฮะแต่มันร้อนนะฮะ ร้อนแดด นี่ฮะ แอตโตแอตโต ขนนกขาวผมปลูกสู้แล้วครับ สู้ไม่ไหวครับตายขนนกขาว แต่ก็หลงเหลืออยู่นะครับหลงเหลือแบบว่านะฮะต้นที่มันรอดตายมาสองปีสามปีนี่ฮะ นี่ฮะอ่ะ นี่ดูแต่มันก็ไม่สวยหรอกมันก็ได้แค่นี้ความรอดตายไม่รู้มันจะตายตอนไหนนะครับไอ้ไอ้แมมพวกนี้นะครับ ถ้าจะเล่นแมมกลางแจ้งก็แนะนำเป็นพวก นกฮูกนกฮูกอึดนะครับ ทนทนนะครับ นกฮูก นกฮูกนะฮะนกฮูกนี่ทนมากนะครับ ทนเท่าๆกับเข็มเงินนะครับ นกฮูกนะ แล้วก็ ฮาเนียนาอ่าฮาเนียนา นี่คือคือ คือผมแนะนำประมาณนี้นะครับแล้วก็ ไม่ได้เก่งนะครับแต่ว่า ตายเยอะไม้ตายเยอะรู้ ค่อนข้างที่จะ ท้อแท้ก็มีครับ บางครั้งก็ท้อก็ธรรมดานะครับว่าปลูกไปทำไมเนาะลงทุนไปเยอะอะไรขนาดนี้ เอาไม้มาทิ้งทำไมเนาะเยอะขนาดนี้ครับไม่ขายแต่ว่า ขอให้รอดครับ ขอให้รอดแล้วก็ มีความสุขครับเดินเหนื่อยๆแล้วก็มาเดินดูมัน เดินดูแบบเนี้ยไม่ต้องรดน้ำบางทีสงสารเขา ก็ต้องรดให้เขาบ้างเหมือนจะ โอ้ยสงสารแล้วนะแบบว่าสามเดือนไม่มีฝนเลยนี่เอามาสักหน่อย สักรดละต้องเติมละต้องให้เขาละ ให้บ้างครับ สามเดือน แต่ไม้ ไม้พวกนี้รากเยอะมากเลยนะครับบอกไว้ก่อนถ้ามันอยู่แบบนี้แล้วรากค่อนข้างเยอะมากนี่นี่นี่เขาให้มานะครับเป็นพวกเนี้ยผมไม่ได้ปลูกครับผมมาทิ้งไว้เลยนะครับ มันก็ไม่สมบูรณ์ตั้งแต่ที่เขาให้มาครับไอ้ดาวดอมเรือนก็เลย เป็นลักษณะแบบนี้บางทีก็หน่อใหม่ก็ขึ้นมาเขาก็จะตายมาแล้วนะผมก็ขอ ขอเขามาก็ทิ้งทิ้งไว้มันก็ทิ้งรอด ตายไปนะฮะแล้วนี่ดาวล้อมเดือนชาวบ้านแบบเขาให้มา แบบว่าเขาไม่ดูแลนะเอามาแบบนี้มันก็ยังมีความ รู้สึก รอดรอดขึ้นมาตอนนี้ก็ จะมืดแล้วนะครับไม่รู้จะมีแสงนะแต่ก็ เยอะนะฮะสายพันธุ์ที่ผมปลูกช้างก็ปลูกดีนี่นี่ ได้มาเจอช้างไม่ต้องเดินไกล ต้นใหญ่ก็อีกเดินไกลหน่อยอ่ะฮะ นี่เป็นช้างครับ ช้างปลูกดีนะฮะปลูกช้าง ช้างช้างนี่ก็แข็งแรงมากกลางแจ้งกับ ดินแบบนี้นะถ้าเป็นดินทรายก็ไม่แนะนำครับเดินขอให้เป็นดินแบบนี้ ถ้าถ้าทำน้อยๆแบบเนี้ยถ้าทำพื้นที่ขนาดเนี้ยหน้าบ้านหน้าอะไรเนี่ย ผมว่า อาจจะรอดเยอะมากแล้วก็สวยมากโตเร็วมากเพราะเรากำจัด วัชพืชได้ไม่ต้องเยอะแต่งหน้าคาเฟ่คาเฟ่ของเราแล้วก็ ไม่ต้อง รดน้ำอาทิตย์ละครั้งอย่างเงี้ยผมว่า สวย สวยเลยได้การเลยไม่มีเน่าแมมพวก แมมได้เลยอยากเอาหินอะไรมาใส่ตกแต่งก็ได้อะไรแต่ว่าขอให้เป็น ขอทำไม่ต้องทำเยอะ ดูแลพอพอได้อย่างเงี้ยครับเอาแค่นี้พอ นี่ก็มืดแล้วนะครับแต่ผมทำทำเกิน เกินไปแล้วฮะมันเกินเกินกำลังตัวเองแต่ว่า พูดง่ายๆว่า มันทำไปเรื่อยครับ ก็คือเห็นตรงไหนแบบเนี้ยโอ้โหมันสวยสวยสวยทำทำทำสวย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 ก็เลยบอกว่า แต่ไม้ผมณตอนนี้อยู่ในที่นี่สามไร่เนี่ยอ่าพูดง่ายๆนะครับ ในพื้นที่ของผมนะในในตอนนี้นะ ไม้ให้ให้ให้ที่โตให้โตให้ที่เหลือมีชีวิตรอดจากร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้อยู่ที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมเกินครึ่งนะครับ เกินครึ่งถือว่าผมผ่านนะครับ ไม่ต้องรดน้ำมาเป็นหนึ่งเดือนสองเดือนนะครับ รอดเกินครึ่ง แต่ว่าอาจจะโตช้านิดนึงไม่เป็นไร อาจจะโตช้าอาจจะงักจานช้า ก็ไม่เป็นไรฮะเราลุ้นเราใช้เวลาเวลานะครับห้าปีสิบปีจนแก่จนเฒ่าปล่อยให้เห็นลูกหลานเห็น ก็มีความสุขแล้วนะครับ ที่ว่า ให้มันหากินธรรมชาติของมันอย่างนี้ เราแค่จัดการหญ้านิดหน่อยอะไรนิดหน่อยธรรมชาติ นะครับ มันก็พื้นที่บริเวณนี้นะครับ ประมาณสามไร่เกือบสี่ไร่เลยแหละ คือมองใน ภาพ รวมๆเดินรอบๆนึงก็เหนื่อยเหมือนกันครับ รอบนึงก็เหนื่อยเหมือนกัน ฮะก็หลายโซนหลายแบบนี้ก็ ไม้ที่รอดลงเหลือ มาก็สองปีสามปีก็อยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมเกินครึ่งก็ถือว่า โอเคครับดูถังทอง ดูแบบเขาเหลืองๆอย่างนั้นครับ ดูผ่านไปเนี่ยมีแต่ถังทองทั้งนั้นนะครับ ผมจะเอาเน้นถังทองเริ่มเริ่มเอาถังทองเริ่มลูกเล็กลูกใหญ่ เอามาใส่เพื่อให้เป็นมิตินะครับให้มันดูแบบ ให้ได้เข้ามาได้เดินดึงใจเดินไปดูต้นเล็กๆได้นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับตั้งเป้าไว้สี่ปีสิบปียี่สิบปี อย่าให้ไม้ ไม่ต้องตายนี่ก็ดีใจแล้วครับเดี๋ยวมันก็โตของมันเองครับถ้ามันรอดแล้วนะครับ นี่ครับดู รอบๆมืดแล้วนะตอนนี้ก็ต้อง กลับบ้านนะครับโซนใหม่เริ่มทำข้างหน้าอีกแล้วครับ โซนนั้นโซนเอาอีกแล้วนะครับ บ้าอีกแล้วนะครับตามภูเขาอีกแล้วนะครับโซนข้างหน้า เริ่มก่อตัวขึ้นแล้วนะครับตอนนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ